สวัสดีครับมาชมตะกร้อเดี่ยวนะครับป๋าหยัดจุฬานะครับเดี่ยวกับเพ็งลาดกระบังนะครับฝั่งโน้นนะครับเพ็งลาดกระบัง วันนี้เดินสายนะครับเดินสาย ครับศูนย์ต่อสามนะครับป๋าหยัดจุฬาตามหลังอยู่เอาครับเพ็งลาดกระบังเอาครับเพ็งลาดกระบัง วันนี้มาเดี่ยวแปรข้ามฟรีนะครับกับป๋าหยัด นี่ครับโฉมหน้าของป๋าหยัดจุฬานะครับ สามต่อศูนย์นะครับเพ็งลาดกระบังเสิร์ฟมาป๋าหยัดเอาครับป๋าหยัด ป๋าหยัดจุฬาเอาครับเพ็งลาดกระบังยังไงครับยังอยู่ครับอยู่ไหนป๋าหยัดสวนครับลูกนี้ลงนะครับ นะครับขอคนนั้นหนึ่งไหลหนึ่งแชร์นะครับมาชมตะกร้อเดี่ยวแปรข้ามฟรีนะครับป๋าหยัดจุฬา ปะทะเพ็งลาดกระบังนะครับ เทพโยขากล้องมาให้หน่อยเทพ ขากล้องอ่ะ ป๋าหยัดเสิร์ฟไปเพ็งลาดกระบังครับเอาครับลากมาเตะลูกนี้โอ้โห ครับสามต่อศูนย์นะครับเพ็งลาดกระบังเสิร์ฟมาลูกนี้ป๋าหยัดเป๋ครับโอ้ลูกนี้เอาไม่อยู่นะครับลูกเสิร์ฟของเพ็งลาดกระบังรุนแรงมากนะครับโอ้ป๋าหยัดเอาไม่อยู่จริงนะครับลูกเสิร์ฟ เอาครับขอคนนั้นหนึ่งไหลหนึ่งแชร์นะครับมาชมตะกร้อเดี่ยวนะครับแปรข้ามฟรีเพ็งลาดกระบังเดินสายครับเอาครับมันปะทะป๋าหยัดจุฬาครับป๋าหยัดตีหัวครับลูกนี้สวนครับลูกแรกครับที่บ้านทำสวนครับป๋าหยัดลูกแรกไปไหนท้ายสนามตีไปเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกนี้ตียังไงครับส้นหรือเปล่าครับเอาเป๋เป๋ป๋าหยัดบอกจระเข้ฟาดหางไม่ตายไม่ตายไม่ตายนรกลูกนี้ครับหัวนรก โอ้รู้จักป๋าหยัดไหมแค่นั้นแหละตะกร้อ เอาครับตอนนี้มาแล้วครับ สกอร์มายัง ยังไม่มา ศูนย์ต่อสี่นะครับสกอร์ยังไม่มาครับแต่ว่าใจมาแล้วครับป๋าหยัดเป๋ครับเพ่งเพ่งเป๋ครับเอาป๋าหยัดเอาครับเปิดลูกแรกเอาครับลูกสองลูกสามครับสวนครับโอ้ยสวนหัวไม่ได้นะครับจังหวะแรกนะครับสวนขาได้นะครับตามกติกาสากลนะครับสวนไม่ได้นะครับหัวลูกแรก โอ้สวนขาได้นะครับห้ามสวนหัวนะครับ สวนลูกสองลูกสามได้นะครับ ครับขอกดไลค์กดแชร์นะครับ ตะกร้อเดี่ยวแปรข้ามฟรีนะครับป๋าหยัดจุฬาปะทะเพ็งลาดกระบังนะครับ ราคาเริ่มป่วนแล้วครับ นี่ครับ สนามกลางป่านะครับเอาครับ มาชมลูกเสิร์ฟของป๋าหยัดจุฬา หนึ่งต่อสี่นะครับป๋าหยัดเสิร์ฟไปเพ็งลาดกระบังครับเอาครับ เอาครับปาดครับลูกนี้เรียบร้อย สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ มาชม ป๋าหยัดจุฬานะครับเดี่ยวกับเพ็งลาดกระบัง สี่ต่อหนึ่งนะครับเสิร์ฟมา ลูกนี้ออกนะครับ ครับหนึ่งต่อสี่นะครับป๋าหยัดจุฬาครับเสิร์ฟไล่เส้นครับเพ็งลูกกระบังครับลูกนี้โอ้โหแตกกระเจิงนะครับ โอ้เสิร์ฟไล่เส้นดีนะครับช็อตนี้ป๋าหยัดจุฬา เอาครับตอนนี้ไล่มาสองต่อสี่นะครับ สองต่อสี่นะครับป๋าหยัดครับเสิร์ฟไปลูกนี้เข้าขาขวาครับเพ็งลาดกระบังครับเอาครับ ลูกนี้โอ้ยถีบไม่ข้าม ครับสามต่อสี่นะครับเอาครับเพ็งลาดกระบังลูกนี้โอ้ยแต่ขาซ้ายนะครับเพ็งลาดกระบังตอนนี้ป๋าหยัดตีเสมอเรียบร้อยนะครับสี่ต่อสี่ กล้องกล้องสั่นเสียแล้ว นั่งร้าน เอาป๋าหยัดจุดเสิร์ฟไปครับเพ็งลาดกระบังครับเอาครับเพ็งลาดกระบังครับลูกนี้ อ๋อครับสูสีนะครับ เดี๋ยวนี้สูสีนะครับ ครับเพ็งลาดกระบังเสิร์ฟมาป๋าหยัดจุฬาครับเอาครับถีบครับลูกนี้ครับโอ้โห ยังเก๋าอยู่นะครับป๋าหยัดจุฬา สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อสี่นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ มาชมตะกร้อเดี่ยวแปรข้ามฟรีนะครับป๋าหยัดจุฬาปะทะเพ็งลาดกระบังนะครับ ป๋าหยัดเสิร์ฟไปเพ็งขาซ้ายเป็นยังไงครับเอาครับ ลากเข้ามาตีป๋าหยัดเอาครับ ตีตรงนี้สวนครับตรงนี้โอ้โห กล้องอาจจะไม่นิ่งนะครับขออภัยนะครับไม่ได้ใช้ขากล้องนะครับ พอดีมีคนนอนอยู่ข้างล่างนะครับนอนเปนะครับแกว่งเปอยู่นะครับกล้องก็เลยส่ายนะครับขออภัยท่านที่ชมอยู่นะครับ นี่ครับนอนอยู่ข้างล่างครับเห็นแต่ขาครับนี่ครับ กล้องก็เลยส่ายนะครับขออภัยด้วย เสิร์ฟมาครับป๋าหยัดสวนครับเพ็งลาดกระบังครับเอาครับไปไหนครับไปลาดกระบังหรือเปล่าครับตีลูกนี้โอ้เหลี่ยมดีนะครับ ครับสวัสดีท่านเข้ามารับชมหกสิบเก้าท่านนะครับขอบคุณนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฝากกดติดตามด้วยเอาครับเพ็งลาดกระบังลูกเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหเอาไม่อยู่นะครับลูกนี้ โอ้เป็นแต้มนะครับเฮงลาดกระบัง สวัสดีเสียสังพระประแดงนะครับ เอาครับไล่มาไล่ ไล่มันลุกสิ ไอ้คนนอน บอกแล้วนะครับอาจจะไม่ได้ยินนะครับผมบอกแล้ว เอาครับ มาชมลูกเสิร์ฟของเพ็งลาดกระบังนะครับตอนนี้เปลี่ยนข้างนะครับ เอาครับป๋าหยัดจุฬาวันนี้มาปะทะ เพ็งลาดกระบังถือว่าน่าจะสูสีนะครับตะกร้อเดี่ยวแปรข้ามฟรีนะครับ ป๋าหยัดแกก็มีดีนะครับ ตะกร้อเดี่ยวนะครับ ตีตี อย่ารู้มากอย่ารู้มากเซียนตีกระเป๋าฉีก วันนี้มีตะกร้อหูไหม ฮะ <laughs> เอาครับ เกมสิบสองแต้มนะครับ หกต่อห้านะครับเอาครับเพ็งลาดกระบังเสียไปป๋าหยัดครับเกี่ยวได้ครับเอาครับซันแบ็กนรกแตกครับโอ้โหเพ็งลาดกระบังไม่น่าสวนนะครับน่าจะจับเล่นนะครับ โอ้ป๋าหยัดจะมีซันแบ็กนะครับ เอาครับฝั่งเพ็งลาดกระบังได้ลูกเสิร์ฟที่เป็นต่อนะครับตามสายตาผมนะครับป๋าหยัดเป็นรองลูกเสิร์ฟแน่นอนเอาครับแต่ว่ามาวัดกันที่เกมรับเกมทำนะครับ ลูกเสิร์ฟผมชอบฝั่งเพ็งลาดกระบังนะครับเสิร์ฟดีกว่านะครับเสิร์ฟรุนแรงแล้วก็ เหลี่ยมเสิร์ฟดีกว่าป๋าหยัดจุฬานะครับ
อ่าใช่ใช่ เรื่องป๋าหยัดนะ
พูดออกสื่อเลย พูดดังๆนี่
เสมอป๋าหยัดครับห้าร้อยครับ ไปแปดร้อย ลองห้าสามมาสามร้อยแล้วก็เสมออีกห้าร้อยครับป๋าหยัดนะครับ ถ้าแพ้ตายป๋าหยัด
เอาครับยังไงครับเพ็งลาดกระบังเพ็งลาดกระบังลูกเพ็งลาดกระบัง โอ้ย เพ็งลาดกระบังลูกนี้ยังไงแต้ม โดนตีเสมอเรียบร้อยหรือเปล่า ทิ้งแดง เอาครับหกต่อหกนะครับป๋าหยัดจุฬาเสือมาเพ็งลาดกระบังซ้ายเอามีอาการซ้ายมีอาการหยอดลูกนี้ป๋าหยัดเข้าไม่ทันโอ้โห เสี่ยโมดบอกว่าพี่หยัดสู้ไม่ได้สู้ได้ครับแต้มตอนนี้หกต่อหกอยู่ครับเสี่ยโมด ตามสายตาสู้ได้นะครับแต่ว่าเป็นรองแค่ลูกเสิร์ฟ หกต่อหกครับเอาลูกเสิร์ฟอยู่ไหมโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้าม สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เอาครับตอนนี้ตีน้อย ยังเชียร์ฝั่งป๋าหยัดอยู่เอาครับยังไงเพ็งลาดกระบังครับเพ็งลาดกระบัง นี่ครับโฉมหน้าเพ็งลาดกระบังนะครับ ขากล้องไม่มีนะครับขออภัยด้วยนะครับไม่ได้เอามานะครับกล้องอาจจะสายเอาครับยังไงครับ ป๋าหยัดจุฬาตีหัวลูกนี้เด็ดขาดนะครับหัวเหลี่ยม คนติดดินบอกว่าเสมอพี่เพ็งยาวๆ เอฟ ซี พี่เพ็งครับ เอาครับ ราคา ถือว่า สูสี โอเคขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ครับ ซื้อสปอนเซอร์นะครับโอเคเลี้ยงสปอนเซอร์เอาครับลูกเก่งครับ โอ้สูสีนะครับต้องบอกว่าสูสีนะครับเหลี่ยมนี้ เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ ฝั่งโน้นก็เป็นป๋าหยัดจุฬานะครับ คนติดดินบอกแพ้เจอต้นครับโอ้ต้นก็น่าจะ เดี่ยวได้นะครับ น่าจะโอ้โหมาแล้วครับผมบอกว่าลูกเสิร์ฟฝั่งนี้เป็นต่อนะครับ เป็นต่อลูกเสิร์ฟนะครับ เพ็งลาดกระบัง เสิร์ฟไปป๋าหยัดเอาไม่อยู่นะครับขาซ้าย เสิร์ฟแรงมากนะครับ คนติดดินเจ้าต้นบอกว่าไม่ได้ เตะมาปีหนึ่งละ เจ็ดต่อหกครับสูสีครับลูกเสิร์ฟรุนแรงครับโอ้โหป๋าหยัดยังเอาอยู่ครับเอาครับหน้าเน็ตครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะครับป๋าหยัดลูกเก่งนะครับหน้าเน็ต โอ้เสิร์ฟแรงจริงๆนะครับ เพ็งลาดกระบังครับ เกมแรกเดี่ยวแพ้ โปรเมไปขาดลอยนะครับ เพ็งลาดกระบังนะครับป๋าหยัดนั่งดูอยู่นะครับก็เลยกระโดดลงมานะครับ กระโดดเสียบลงมาใส่นะครับเห็นเพ็งลาดกระบังอ่อนนะครับตอนนี้เพ็งลาดกระบังออกเต็มนะครับตอนนี้ป๋าหยัดเลยคิดหนักนะครับอ้าวเจอกระโดดลงมาเจอตอนะครับถือว่ากระโดดลงน้ำนะครับปรากฏว่าตออยู่ใต้น้ำนะครับไม่เห็นตอนะครับป๋าหยัดจุฬาโอ้งานเข้าครับงามไส้ครับป๋าหยัด ไปเดี่ยว แพ้ โอเมขานะครับ เพ็งลาดกระบังนะครับ ป๋าหยัดนั่งดูอยู่ครับเอาไว้ทำไมครับแพ้โปรเมขาดนะครับก็เลยโดดลงมาครับเจอตอครับเรียบร้อยครับ เอาครับถ้าชนะได้ก็ถือว่าเก่งนะครับยอมใจยอมใจป๋าหยัดจุฬานะครับเอาครับทักทายอาทิตย์ชัยนะครับเจ๊หน่วยนะครับสดเหลือเกินป๋าหยัดใช่ครับ วันนี้จะจ่ายสดหรือเปล่ามาชม หกต่อเจ็ดคู่ขี้สูสีนะครับแต่ว่าป๋าหยัดเป็นรองลูกเสิร์ฟแค่นั้นเอาครับเพ็งลาดกระบังเพ็งลาดกระบัง หัวเด็ดขาดนะครับ สมหน้าเพ็งลาดกระบัง เจ็ดต่อหกนะครับเอาครับเสิร์ฟไปขาขวาป๋าหยัดเปิดลูกแรกลูกสองลูกสามอยู่กลางคอร์ตครับตีแก้ครับเอาครับโดนแน่นอนโดนแน่นอนครับเรียบร้อยนะครับลากไม่เข้านะครับป๋าหยัดจุฬา ตอนนี้เพ็งลาดกระบังหนีไปสองแต้มนะครับ แปดต่อหกนะครับสกอร์ แปดต่อหกนะครับเพ็งลาดกระบังเสิร์ฟไปป๋าหยัดจุฬาเป็นรองแค่ลูกเสิร์ฟนะครับเอาครับลูกทำไม่เป็นรองครับโอ้โห เด็ดขาดนะครับป๋าหยัด สวัสดีไอโยคนเก่าคันชิดนะครับ ครับหกต่อแปดนะครับมาดูเกมเสิร์ฟป๋าหยัดครับเสิร์ฟมาโอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีเอาครับเพ็งลาดกระบังลากเข้าไปตีหัวเหลี่ยมครับลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห แปดต่อหกนะครับเสิร์ฟไปลูกนี้ขาซ้ายป๋าหยัดครับลูกนี้โอ้เอาไม่อยู่จริงๆนะครับเสิร์ฟแรงมากนะครับเพ็งลาดกระบัง เป็นแต้มนะครับตอนนี้หนีไปเก้าต่อหกนะครับสกอร์ โยโยโย โย ครับเก้าต่อหกเสิร์ฟไป ป๋าหยัดยังไงเอาครับป๋าหยัดยังสู้ยังสู้ครับเรียบร้อยครับมงดีนะครับป๋าหยัด เทพโยบอกว่ามีเหลี่ยมเตะเดี่ยวอยู่นะครับเอาครับ โอ้ลูกนี้ปาดนะครับลูกนี้ถือว่าเหยียบหน้าเน็ตนะครับเพ็งลาดกระบัง เก้าต่อหกนะครับเพ็งลาดกระบังเสิร์ฟไปป๋าหยัดเปิดหัวลูกแรกลูกสองลูกสามโอ้โห ตีตีเอาราคาสามสองไป เอาสองหนึ่งไปเสิร์ฟมาเอาครับเพ็งลาดกระบังเพ็งลาดกระบังโอ้ลูกนี้โอ้ไม่ข้าม เป็นแต้มของป๋าหยัดจุฬานะครับตอนนี้ไล่มาเป็นเจ็ดต่อเก้านะครับ เจ็ดต่อเก้านะครับมาดูลูกเสิร์ฟป๋าหยัดจุฬาครับเสิร์ฟมาเอาครับเพ็งลาดกระบังครับ ลากเข้าไปตีหัวลูกนี้โอ้โห เอาครับ เก้าต่อเจ็ดเอาลูกนี้ป๋าหยัดโอ้โหเป็นแต้มของเพ็งลาดกระบังนะครับตอนนี้หนีไป สิบต่อเจ็ดนะครับ ห่างอยู่สามแต้มนะครับสกอร์ สิบต่อเจ็ดเสิร์ฟไปโอ้ลูกเสิร์ฟ โอ้โห โอ้เสิร์ฟดีจริงๆนะครับเพ็งลาดกระบังนะป๋าหยัดเอาลูกเสิร์ฟไม่อยู่นะครับเรื่องของเรื่องนะครับ แกเป็นรองแค่ลูกเสิร์ฟนะครับ เอาครับเสิร์ฟไปครับดูครับลูกเสิร์ฟครับรุนแรงมากเอาป๋าหยัดตักได้ครับลูกนี้อ้าปากแล้วก็หยอดครับเพ็งลาดกระบังเห็นครับสวนลูกแรกเอาป๋าหยัดเกี่ยวรองเท้าอยู่ไหมไม่อยู่ครับโอ้โหป๋าหยัดแพ้นะครับ ไล่ไม่ทันจริงนะครับป๋าหยัดจุฬานะครับ โอเคนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชนะครับเพ็งลาดกระบังครับสุดยอดครับโอเคครับ